ครับสวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับมันสิติดตามพ่อโง้นนะครับเด้อ พ่อโง้นเลขของเพิ่นให้มาต่องวดกันเนาะครับเนาะคือเป็นสามหาง กะบัดนี้เลขพ่อโง้นเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงครับ FC ครับ เพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ กะไปเบิ่งเพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปหาพ่อโง้นครับ FC ครับ แล้วครับ FC ครับเจอพ่อโง้นแล้วครับบาดนี้ครับ <laughs> ว่างานไปหาเพิ่นอยู่บ้านบ่เห็นนะครับเด้อ FC ครับเอาถ้าเพิ่งพ่อโง้นที่เลขออกเพิ่นสิบอกเลขตัวใดเนาะครับเนาะ ครับ FC ครับตามพ่อโง้นไปบ้านครับ FC ครับพอดีเพิ่นมาแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นไปธุระมาบ่เห็นเพิ่นอยู่บ้าน นำเพิ่นไปบ้านนะครับเด้อ FC ครับ นำเพิ่นไปบ้าน กำลังถอยรถไปเนาะครับเนาะ พอดีเพิ่น ไปธุระกลับมาครับ FC ครับ ให้นำพ่อโง้นไปบ้านครับ FC ครับสิได้ เอามีอย่างนอกคือถอยบ่ได้ครับ FC ครับบัดนี้ โอ้ แสดงว่ารถครับ FC ครับติดรถเพิ่น เนาะครับเนาะ เดี๋ยวกลับรถก่อนครับ FC ครับ เอา พ่อโง้นมาอย่างครับ FC ครับ <laughs> น้ำพีครับ เอาเลยตามไปน้ำเพิ่นเลยครับ FC ครับเพิ่นสิไปทางไหนเนาะครับเนาะ เพิ่นสิให้ตัวใดงวดนี้เพิ่นฝันละไปครับ FC ครับ เห็นว่า มันฮ้อนครับ FC ครับเพิ่นสิพาเขาห่มนะครับเนาะไปเขียนเอาอยู่ห่มของเพิ่น คือวางหันเพิ่นมีการมีงานนะครับ FC ครับ เพิ่นว่าไปเขาห่มก่อนมันฮ้อนแห้งนะครับเนาะเพิ่นเป็นคนใบ้เด้อครับเด้อเพิ่นเว้าบ่ได้เนาะครับ FC เฮาต้องใช้ภาษามือเอาส่วนเพิ่นสิเขียนให้ตัวใดเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ FC ครับก็ให้ขึ้นอยู่กับพ่อโง้นเพิ่นสิเขียนให้นะครับ FC ครับ ก็งวดที่แล้วเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ เลขเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังบ่เนาะครับเด้อ FC ครับ เพิ่นได้ นั่นล่ะครับหาหม่องจอดรถกันครับ FC ครับ โอ้ไปทางไหนมา
บอกว่าไปตัดอ้อย
เออ
ใช่ไหม
งานนะครับ
เฮ็ดงานติ ไปเฮ็ดงานเพิ่งได้มาบ่
ครับ
เป็นจังได๋ไปเฮ็ดงานโศกมันบ่
บ่ครับ
บ่ฝันบ่อยู่ทางพุ่น
บ่ครับผม
<laughs>
ครับวันนี้ก็มาขอโชคกับพ่อ
เออ
โง้นนะครับเนาะ
พ่อโง้นครับ
เจอโดยบังเอิญ
เจอได้บังเอิญต้องตามต้องวิ่งรอบถึงจะเจอแกไม่งั้นไม่มีเจอแกนะครับเนาะ
คือ เจอพ่อโง้นโดยบังเอิญแล้วก็เจอทีมงานโดยบังเอิญ
ครับผม <laughs> มาหากันโดยบังเอิญนะครับเนาะ
นะครับเจอทั้งทีมงานเจอทั้งพ่อโง้น
เอ้า อัน บ้านน่าสะไปหลังนี้บ่
ครับหลัง
โอ้พอเพิ่นแวะเข้ามาบ่อยแม่เนาะพ่อโง้นเดี๋ยวก่อน
ครับ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมแฟนข่าวแฟนช่องนะคะวันนี้ก็ตามพ่อโง้นนะคะ
พอเพิ่นแวะเข้ามาบ่อยนะแม่
ครับผม
พ่อโง้นพอดีพอดีค่ะในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดฟันดีแน่บ่ค่ะช่วงนี้
เอ้า คือว่าไปตัดอ้อยเฮ็ดงานก่อสร้างติ
ผมเอาเฮ็ดงานนำรอบ้านนี่ครับ
โอ้ครับผม
ตั้งแต่ไอ้มอเตอร์ไซค์3ตัวแตกนี่หายไปเลยนะครับพี่สไป
เออ เออเออ
นะฮะ
แม่นอยู่เพิ่นกับแม่นคือกัน
เพิ่นให้ ซี้ใส่เลขท้ายมอเตอร์ไซค์แตก3ตัวเนาะ
อ่า
จังหันมาก็หายไปเลยบาดนี้
ครับผม
ค่ะ
นำหาบ่เจอ บาดนี้มาเจอโดยบังเอิญอีก
วันนี้
ครับ
จังไดก็เจอแล้วมีแนวทางฝากตอนบ่ค่ะงวดนี้
เออ
ถามพ่อผมหมดแล้วครับ
โอ
บ่ฝัน้ว่ายัง
ครับ
ของพี่จะไป
เอาให้พี่สไปเป็นสื่อนะครับเนาะ
เอา
ครับ
พอเพิ่นเด้อค่ะพ่อโง้น
ถือพ่อพูดแล้ว
ปากกาให้เพิ่นค่ะ
<laughs> เบิ่งสดๆร้อนๆครับ FC บาดนี้
ตัวนี้ ไม่เห็นกับบ่ถือ
พวกผมตามพ่อไม่เจอสักทีนะครับผม
กาออกว่า
บนล่างเลยครับพี่ครับ
คุณพ่อก็เว้าหลายฮะตกใจหมด
ตกใจ
ตกใจเบิดครับ ว่ามันหยังตกใจเบิดครับพี่ครับ
แล้วเหรอบ่พ่อ
ฮะมีสองตัวนี่เหรอวะ
มีสองตัวนี่
โอ
โอ้
ฝัน้ดีบ่พ่อ
เพิ่มอีกตัวนึงครับพี่ครับ โอ้กลับให้พร้อมเรียบร้อยครับตัวนี้ตัวกลับเลยครับ
โอ้ครับพ่อ
FC ครับเอาว่างไว้ใส่ระบาดเฮา
ฝันบ่เนี่ย
ฝันบ่
ฝันดีบ่เนี่ย
เออ
ฝันดีบ่
ฝันดี
ต้องให้พี่ตะไปถาม
เออเออ ฝันเลยฝันดีบ่
ฝันครับ
แปลว่าอะไรครับ
หือ
ฝันได้ทำนี่แหละครับ
โอ
โอ้ฝันได้ซ้ำนี่
้ฝันได้แค่นี้
โอ้เลขฝันบ่นี่
เออเลขฝันเพิ่น
เอาไปแล้วพี่น้อง
ครับเอาไปแล้วพอไปแล้ว
ไปแล้วค่ะเลขฝันเลขซ้ำนี่
เลขฝันได้แขน
อืม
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 เพิ่นมาซื้อเถื่อ
อืมครับฝันเพิ่น
คือเป็นเลข
ให้สองตัวแข็ง
พ่อโหน อืม
อืม
ๆเพิ่นเลยว่ากลับนำแน่ว่าซั่นเลยกลับ02นำซั่น11บ่มีตัวกลับว่าซั่น มีไหมตัวกลับ11
หลายกันก็
เนี่ยนอกจาก
หนึ่งสองตัวก็
เออ1 2 ตัวก็เป็น 2112เนาะ
12 แล้ว
อืม
ค่ะ FC กับพิจารณาเบิ่งน่ะ
อืม อืมแม่น
คือพ่อโหนนี่เพิ่นจะ บอกว่าได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ครับ
แต่เลขเพิ่นแม่นเด้
เลขเพิ่นแม่นอืม
อืม
อันนี้เลขฝันเด้
เลขฝัน
ไปใส่แล้วบัดนี้
อืมเพิ่นบ่อยู่เพิ่น
เพิ่นไปล่ะให้ผู้ไปต่อ
เออ
เอาต่อพ่อต่อ
มาล่ะค่ะ
อืม
มีสูตรบ่ว่า
เออๆ
อืม
อ๋อ มาต่อล่ะค่ะบัดนี้
โอ้งวดก่อนนี่037ของเพิ่น
อืม
อืมเออ
อืม
โอ้ เออซื้อโอ้เพิ่นบ่ตัดเลขสองตัว อืมเพิ่นได้คักๆเด้อโอ้ยเสียดายเสียดาย
เออ นี่
อืม
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งเลย
อืม
โอ้73 73งวดที่แล้ว
อืม
อ
เออเอือบ่ได้เลยว่าซั่นว่า
ม
มา
อืม
หาอยู่หันบ่พ่อ
อืม
หนูมาหาพ่อพ่อบ่อยู่
อืม อืมเออนี่งวดนี้ว่าซั่นเพิ่นบอกตัวนี้
อืม
อืมเอออันนั้นงวดที่แล้ว
อืม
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 เราบ่ซื้อ
ได้ทายเห็นหน้าก็เลยได้ทาย
เออ อืมเราซื้อแต่สามตัวเราบ่ซื้อสองตัวเราว่า
ห่างๆก็เลย
อืม
ก็ซื้อแต่30
อืม
โอเคซื้อได้30แล้วครับพี่สะใภ้
อืมอืม
โอ
บ่กลับ 37
้
อืม
เสียดายแท้
อืมครับ
ครับแกว่าแกซื้อแต่30แต่37 73แกไม่ได้ซื้อ
อืม
ต้องมีพี่สะใภ้นะครับแปลถึงจะรู้เรื่องนะครับเนาะ
อืม แม่นๆบางที
เออ
เพราะว่าเป็นลูกชาย
เออเพราะเราแปลข้ามอยู่เรื่อยเนาะ
แปลข้ามเลย
อ่า
ว่าแล้ว
<laughs>
สีโบสีบายไปเรื่อยคือกันนะแอดมินก็ได้พี่น้อง
เออ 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 ฮะ
อันนี้เลขสูตรเพิ่นบ่พี่กับไปเรื่องฝันเพิ่นว่า
เลขพันนะครับ
เลขฝัน
อืม
พัน
แสดงว่าเลขสูตรบ่ทันให้
พัน
อันฝันนี่เพิ่นย่าเพิ่นอยู่หลังที่อยู่หลังบ้านติ
ครับ
แม่ย่า อืม
เราฝันได้เลข
ภูมิย่าอยู่หั้น
อืม
เพิ่นเพราะว่าพี่สาวคือน้องสาวพู้นอยู่กับเพิ่น
พี่สาวครับ
พี่สาวเพิ่นเล่าให้ฟัง
ครับ
นะครับเนาะเพิ่นว่าภูมิย่าเพิ่นมาบอกอยู่เรื่อย
อืม
อืม เพิ่นบอก เพิ่นก็เลยว่าภูมิตรงนี้เพิ่น อยากให้เงียบๆว่าซั่น เพิ่นก็เลยบ่ใคร่บอกผู้ใดว่าซั่นว่าบอกแต่ทีมงานที่เข้ามา อืม นะอันนี้ของ น้าสะใภ้นะครับเด้อเป็นลูกชายคนเล็กบ่ครับ
ครับคนเล็กครับ
อ๋อลูกชายคนเล็กของเพิ่นเนาะครับเนาะ
อื ม
อ้าว โอ๊ยร้อนแรง
แต่ว่าพี่สไปชอบเลขตัวใดคะงวดนี้
ผมว่าซื้อคือเก่านะครับ
โอ้ครับผม
<laughs> เออเป็นคนบ่มักเนาะครับเนาะอืมเอา
เอาพี่จะไปถือให้หน่อยครับ
อืม
คือพ่อแกไปขายเศษตอนนี้
<laughs>
<laughs> แกไปขายเศษ
เออเอาครับ FC ครับอันนี้
นี่นะครับผม
21กลับให้เป็นนะ1กับ21เนาะครับเนาะ อืม
11 20 02 21
เออ 0 21พร้อมพอ1 2ตัวเนาะก็เรียกว่า 21
อันนี้ยังไม่ใช่เลขสูตรใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเลขความฝันพ่อเนาะ
บ่ครับ ครับ
อืมเดี๋ยว
แต่ว่าอีก มันสิออกมื้อใดล่ะมื้อนี้มันที่ใดล่ะ
26แล้วมื้อนี้
พุ่นอีกรออีก2-3มื้อเนาะไว้
รออีก 2-3มื้อ
ครับ
อันนี้เป็นเลขฝันว่าท่านจะเป็นเลขสูตรพ่อโง้นเนาะ
ค่อยมา เป็นเลขฝันของเพิ่นส่วน
เลขฝันสุดที่เขาจะได้เลขสูตรได้ค่ะ
แม่นแม่น
ตอนนี้คุณพ่อกำลังขายเศษอยู่
<laughs> เพิ่น
แต่เลขเพิ่นกับเขาดูนะคะเนาะ
คุณพ่อ
แม่น
ขายเศษอยู่นะครับ FC ครับผม
งวดที่แล้วบ่ได้มาเอา 37บ่ค่ะพี่สะใภ้
ครับเป็นแนวทางนะเป็นแนวทาง
ครับ
โอ้ยเสียดาย
ของพ่อโง้นนะครับ เราก็มาไม่เจอสักทีนะครับ
037เนาะเพิ่น3 ตัว เพิ่น
บ่พอจักเที่ยเนาะ
ผมต้องมีโอกาสมาเจอวันนี้เลยนะครับ
แม่นแต่มีแต่พ่อไหวมาพ้อผู้เดียว
แล้วก็เป็นเลขความฝันนะครับผมเลขความฝันของคุณพ่อ
เบิกทราบกับพ่อคือกัน พ่
<laughs>
นะครับ
อดูอยู่
ครับยังไงก็
ว่าดูอยู่ติ
เพิ่นบ่
ต้องขอขอบคุณ
ว่าติ
ปล่อยงวดว่าหันนี่
พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ได้เข้ามา
อ๋อโอ๊ยบ่ปล่อยนี่
รับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมเป็นเลขความฝันของคุณพ่อนะฮะมี
อะ เอา
ค่ะ
11 20แล้วก็ 12นะครับ
งวดนี้ก็เป็นแนวทาง
FC ครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้
ครับ FC ครับ แห่งว่าโทรศัพท์ฮ้อนแรงเนาะครับเนาะ FC ก็สิเว้า
พ่อโง้นเพิ่นบ่เว้าหลายเด้อค่ะพ่อโง้น
บ่ได้โดนเด้อครับเด้อสำหรับของเลขของพ่อโง้นเนาะครับเนาะมี11กับ20เพิ่นกลับ02ให้แล้วก็แอดก็เลยว่ามันเป็น21ก็เลยลงให้ว่า2112นะครับ FC ไปกลับเอาเด้อครับเด้อ FC ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็เนาะครับเนาะขอยุติไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ